สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะพามาชมพันไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่ออกดอกมานะครับ ก็จะเป็นไม้ที่มันเป็นไม้พันพันต้นนะครับ แต่ว่าดอกตอนนี้ก็เต็มต้นนะครับดอกตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็นออกเป็นลูกนะครับออกเป็นลูกทีก็นกก็ชอบมาเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็ออกดอกกันเต็มต้นเลยนะครับตอนนี้ซึ่งก็ยังไม่เป็นหน่วยเป็นลูกขึ้นมานะครับ นกก็เลยมาอยู่มาเกาะอยู่นะครับร้องกันเสียงดังนะครับแต่ว่าเราก็ส่องหาตัวนกไม่เจอนะครับ เนื่องจากว่าใบมันหนานะครับวันนี้ฝนก็ตกด้วยก็เลยจำเป็นที่ ที่จะมองหานกนะครับ เสียงนกระงมไปเลยนะครับแต่หานกไม่เจอ นั่นก็มาชมดอกกันนะครับดอกเป็นเป็นดอกดอกไม้นะครับดอก ตอนนี้กำลังที่จะออกดอกนะครับ ซึ่งอีกหน่อยก็จะออกเป็นลูกนะครับลูกมันก็จะเป็นสีดำๆก็จะเป็นไม้ไม้ในป่านะครับเป็นไม้พันธุ์นี้เป็นไม้พันธุ์โบราณแล้วนะครับ พันธุ์เก่าแก่นะครับดั้งเดิม ออกลูกมานกก็จะมากินนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นดอกอยู่เลยครับยังเป็นดอกอยู่ ครับเราก็มาแอบฟังเสียงนกกันนะครับ ซึ่งก็คุยกันอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงโอ้ไม่ได้เห็นตัวนะครับยินแต่เสียง นั้นเราก็แอบฟังเสียงนกกันนะครับ กับบรรยากาศสีเขียวครับ นั่นได้ยินเสียงแล้วร้องใกล้ๆนะครับแต่ไม่รู้เขาหลบอยู่ตรงไหนครับ คุยกันอยู่ข้างบนนะครับคุยกันอยู่ข้างบน ซึ่งก็คงจะมาหา หาพักนะครับเพราะว่าฝนตกเขาก็เลยมาแอบพักอยู่ที่นี่ และนี่ก็เป็นดอกดอก ดอกตัวนี้ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็น จะเป็นลูกขึ้นมานะครับเขาคงจะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไปไหนเนื่องจากว่าเป็นอาหารของเขานะครับ ก็ไม่ทราบว่าชื่อต้นอะไรนะครับแต่ว่าฝั่งโน้นเขาก็จะออก ออกดอกเต็มต้นเลยครับ ครับแต่ว่าตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกเราก็เลย ต้องมาถ่ายข้างในนะครับ กับบรรยากาศฝนตกสวยๆกับบรรยากาศดีๆนะครับ มาชมภาพสวยๆกันนะครับ แต่เสียงนกก็ยังร้องอยู่เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้กลัวไม่กลัวฝนเลยนะครับ แต่ก็หาตัวเขาไม่เจอนะครับ มาชมบรรยากาศฝนตกกันอีกนะครับ ทุกท่านครับ กับพันไม้งามๆสีเขียวสดใสครับ ท้องฟ้าข้างนอกก็ครึ้มเลยนะครับครึ้มลงมา บรรยากาศสวยๆนะครับ ทุกท่านครับ ครับนี่ก็เป็นดอก ดอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ออกดอกกันเต็มต้นเลยนะครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ สวยงามครับสวยงาม หลังจากฝนตกนะครับ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับ ก็มาชมใบไม้สีเขียวสดใสพร้อมกับเสียงนกเสียงกานะครับ ซึ่งก็เป็นความสวยงามนะครับ ทุกท่านครับ กำลังออกใบเขียวนะครับ เมื่อก่อนนั้น ใบก็ร่วงหมดนะครับ แต่ตอนนี้ ความสวยงามก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เราก็มาฟังเสียงนกกันครับ ซึ่งก็มีนกร้องหลายหลายหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ครับกับบรรยากาศฝนตกนะครับ ซึ่งก็ครึ้มขึ้นมานะครับทำให้ธรรมชาตินี้ดูสวยงามนะครับมีสีเขียว พร้อมกับความสดชื่นของธรรมชาตินะครับ แล้วก็เสียงนกเสียงกาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นพันไม้สีเขียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามาชมความเขียวขจีของใบไม้ต้นไม้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ